ท่านผู้ชมครับอย่างที่เกริ่นกันไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาภาพรวมที่อาจจะเกิดขึ้นกับระบบสหกรณ์นะครับกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านโอภาสกลั่นบุตรที่วันนี้มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับที่ท่านสละเวลามาพูดคุยกับเรานะครับ
ครับ
ท่านครับที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีอาจจะไปกระทบกับความเชื่อมั่นของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ทั้งประเทศนะครับในส่วนของกรมสหกรณ์เนี่ยที่ผ่านมาเข้าไปช่วยเหลือมีแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆยังไงบ้างครับ
ผมขออนุญาตพูดในภาพรวมกันแล้วกันนะ
ครับ
ว่าขณะนี้ สหกรณ์ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีทั้งมีเจ็ด
ครับ
เจ็ดประเภทเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ สหกรณ์
ครับ
นะครับแล้วก็ควบคุมพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยทุกอาชีพ
ฮะ
เรามีสมาชิกขณะนี้นะฮะ
ครับ
สิบเอ็ดล้านสองแสนคนมีทุนดำเนินงานทั้งระบบเนี่ย สองจุดสองห้า ล้านล้านบาท
ครับ
แล้วก็มีเงินฝากในระบบขณะนี้ก็ประมาณ หกแสนล้านบาทในจำนวนของสหกรณ์ที่มีมากๆอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ
ใช่ฮะ
เท่าที่เรามีตัวเลขจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็ก็คิดมาว่าประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของสหกรณ์ทั้งหมด
ครับ
ที่มีปัญหาที่เราต้องรีบเข้าไปดำเนินการแก้ไขคราวนี้ในการแก้ไขปกติเมื่อเดิมเนี่ยเราก็ทำด้วยตัวของเราเองกรมกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ทำไปกรมตรวจบัญชีก็ทำไป
ครับ
ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยาเนี่ยก็คิดว่าเพื่อให้การทำงานเนี่ยมันเป็นสอดคล้องกันในการที่แก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
ก็คือให้กำหนดมาตรการให้เรามาคุยกันแล้วก็กำหนดมาตรการเป็นเป็นสี่มาตรการผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ามาตรการแรกคือการป้องกัน
ครับ
การป้องกันก็คือการป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้น ในทุกกรณีเนี่ยนะครับแต่เดิมมาเนี่ยเราหน้าที่หลักของของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์หรือกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเรามุ่งเน้นของการพัฒนาสหกรณ์ให้มีศักยภาพที่แข็งแรงนะครับสามารถดูแลพี่น้องสมาชิกได้ก็เน้นเป็นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพต่างๆให้สหกรณ์เข้มแข็งและเจริญขึ้นแต่อำนาจในเรื่องของการใช้กฎหมายกำกับเนี่ยเราอาจจะไม่เข้มข้นนัก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเนี่ยปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยเราก็มามุ่งเน้นเรื่องการใช้กฎหมายที่มีอยู่เนี่ย ให้ให้เข้มข้นมากขึ้นขณะนี้ในเรื่องมาตรการป้องกันเนี่ยเรามีกลุ่มตรวจการสหกรณ์
ครับ
ซึ่งเพิ่ง มีการแต่งตั้งขึ้นมา กลุ่มตรวจการสหกรณ์เนี่ยเป็นข้าราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่มีอยู่ในจังหวัดทุกจังหวัด
ครับ
จังหวัดละ สี่ห้า คนก็สุดแล้วแต่ที่จังหวัดใหญ่เล็กก็ก็แล้วแต่เขาจะมีอำนาจตามกฎหมายมาตรา สิบเก้านี่นะครับในการเข้าไปตรวจสอบเอกสารตรวจสอบงบดุลอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อไปดูสถานะต่างๆของของสหกรณ์นั้นว่ามีอะไรผิดหรือไม่อย่างไร
ครับ
การเข้าไปตรวจเนี่ย ก็ก็ไปตรวจไม่ใช่ไปจับผิดนะ
ฮะ
ไปดูแนะนำส่งเสริมให้เขาทำให้ถูกต้องถ้าจะมีอะไรจะผิดหรืออะไรก็ตามเป็นมาตรการป้องกันไว้ก่อนว่าถ้าจะมีอะไรก็จะได้บอกกล่าวล่วงหน้าไว้ก่อน
ยังไม่มีการเอาผิดทางกฎหมาย
ยังครับไปตรวจดูเฉยๆนะครับเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการป้องกันเนี่ยสหกรณ์เองเขาก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเราก็คงจะพูดถึงธรรมาภิบาลในสหกรณ์ให้เขาบริหารงานด้วยความโปร่งใสอันนั้นก็เป็นระยะยาวที่ที่ต้องดำเนินการโดยขบวนการสหกรณ์คราวนี้ถามว่าเมื่อเมื่อเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีมาตรการในการแก้ไข
ยัง ครับ ครับ ครับ
การแก้ไขก็เรามีคณะกรรมการแก้ไขข้อบกพร่องระดับจังหวัดจะมีสหกรณ์จังหวัดเนี่ยเป็นประธาน
ครับ
แล้วก็มีผู้แทนจากกรมตรวจบัญชีระดับจังหวัดผู้แทนธกส ที่จังหวัดแล้วก็ สหกรณ์ที่มีข้อบกพร่องหรือต้องแก้ไขก็จะมาประชุมกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างธกสจะช่วยอะไรตรวจบัญชีจะมีข้อเสนอแนะอะไรสหกรณ์เองควรจะแก้ไขปัญหาเขายังไง
ครับ อ๋อ
นะก็อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขเบื้องต้น
ครับ
ถ้าสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างก็จะจบในในพื้นที่แต่ว่าถ้าเมื่อดำเนินการแล้วเนี่ยสั่งให้แก้ไขเขาไม่แก้ไขก็จะมีมาตรการจากเบาไปหาหนักนะครับ
ครับ
ก็อาจจะสั่งให้เขา แก้ไขภายในกำหนดถ้าไม่แก้ไขก็สั่งให้ระงับธุรกิจนั้นธุรกรรมนั้น
อืม ครับ
ถ้ายังไม่ระงับก็สั่งให้กรรมการหยุดดำเนินการก็จนกระทั่งสุดท้ายก็คือสั่งให้กรรมการพ้นจากความเป็นกรรมการตามอำนาจของรองนายทะเบียนที่มีที่เรามอบให้อยู่นะครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือป้องกันแก้ไขคราวนี้เฝ้าระวังเฝ้าระวังก็คืออาจจะมีสหกรณ์ที่มีปัญหาอยู่แล้วเราก็จะไปเฝ้าระวังว่า สิ่งที่เขาดำเนินการเนี่ย ต้องอยู่ในสายตาเราโดยตลอดเวลาไม่ให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับการแก้ไข ให้ลดลงมาสุดท้ายก็คือถ้าสหกรณ์ที่เขาเข้มแข็งแล้วเนี่ย หน้าที่ของกรมเราก็คือจะต้องสนับสนุนให้เขามีศักยภาพมากขึ้น
สี่แนวทางหลักๆที่ท่านอธิบดีพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีป้องกัน
ครับ
นะฮะมีแก้ไขมีเฝ้าระวังแล้วก็
ครับ แล้วก็สนับสนุน
สนับสนุนนะครับแต่ดูเหมือนว่าท่านจะให้ความสำคัญและน้ำหนักมากเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการป้องกันและก็การเฝ้าระวังคือป้องกันไม่ปัญหามันเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
คือการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลหลังจากนี้จะมีความเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ส่งไปเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวก็คือการเข้าไปควบคุมดูแลและการบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจที่มีอยู่
ครับ
มากขึ้นเขาไม่ต้องไปส่งเสริมสหกรณ์แล้วเขาจะมีหน้าที่เรื่องนี้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นหรือความถี่ในการที่เข้าไปดูแลแนะนำสหกรณ์เนี่ยเขาก็จะมากขึ้นเพราะเขาจะมีหน้าที่หลักหน้าที่เดียว
ครับ ทีนี้ในส่วนของพี่น้องที่เป็นสมาชิกสหกรณ์จะเข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาช่วยแจ้งเบาะแสหรือความผิดปกติที่เกิดขึ้นในสหกรณ์ของตัวเองเนี่ยได้ยังไงบ้างไหมครับ
ความจริงสหกรณ์เนี่ยมันเป็นของสมาชิกทุกคนเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับสหกรณ์ไม่ว่าผลประกอบการดีมีกำไรสมาชิกเองก็ได้ประโยชน์ได้ปันผลได้เฉลี่ยคืนนะครับถ้าผลประกอบการหรือการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสมาชิกเองเขาก็มีผลกระทบ
ครับ อ่า
หรือสหกรณ์ที่ขาดทุนเนี่ยเขาก็มีผลกระทบโดยตรง
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สมาชิกเองต้องเฝ้าระวังมากที่สุดก็คือการใช้ หน้าที่ของตัวเองให้ให้เต็มที่
ฮะ
วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้สิทธิค่อนข้างจะสมบูรณ์ก็คือสิทธิในการรับสินเชื่อสิทธิในการร่วมซื้อร่วมขายต่างๆกับสหกรณ์เพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องฝากพี่น้องสมาชิกว่าท่านเองได้เห็นอะไรที่ที่ไม่ไม่ดูแล้วจะไม่ถูกต้องในการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ยท่านก็แจ้งกับสหกรณ์ได้หรือท่านจะบอกกล่าวกับข้าราชการของกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือสำนักงานตรวจบัญชีว่าเท่าที่ดูเท่าที่เห็นเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งปกตินะ
ครับ อืม ครับ
ที่สำนักงานสหกรณ์ในพื้นที่ที่สำนักงานตามอำเภอในพื้นที่
อืม
ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการช่วยกันป้องกันได้อีกส่วนหนึ่ง
สมมติว่าถ้าการบริหารงานเกิดความผิดพลาดของสหกรณ์และทำให้สมาชิกที่สังกัดอยู่เนี่ยได้รับผลกระทบกรมส่งเสริมสหกรณ์จะเข้าไปเยียวยา ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสมาชิกแต่ละรายได้ยังไงบ้าง
พอพบปัญหาเนี่ยเราต้องสั่งให้เขามีการแก้ไขอยู่แล้ว
ครับ
นะครับจนแก้ไขถ้าแก้ไม่ได้ก็สุดท้ายก็ต้องสั่งให้กรรมการพ้นไป
อืม
แล้วก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมาใหม่เพื่อดูแลพี่น้องสมาชิก
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของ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 เราโดยตรงที่ต้องเข้าไปเยียวยาดูแลนะสนับสนุนต่างๆ
อืม ครับ
คือสหกรณ์นี้เขามีเครือข่ายด้วยกัน
อืม
นะเขาจะมีเครือข่ายทางการเงินถ้าสหกรณ์ขนาดเล็กไม่ไม่ไม่มีทุนดำเนินงานก็สหกรณ์ขนาดใหญ่บางทีไปให้กู้ให้ยืมให้ฝากกันเนี่ยเขาจะมีเครือข่ายระบบการเงินทั้งในภาคเกษตรนอกภาคเกษตรเขาก็มีความเชื่อมโยงเรื่องการเงินเรื่องการค้าขายร่วมกันเรื่องซื้อสินค้าร่วมกันเนี่ยเขาก็จะมีกระจายอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสหกรณ์หนึ่งสหกรณ์ใดมีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีลักษณะพี่ช่วยน้องหรือเครือข่ายที่สามารถจะไปเยียวยาช่วยเหลือกันได้แล้ววันนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ผมก็มีนโยบายชัดเจนที่จะให้ข้าราชการเราเนี่ยเข้าไปถึงพื้นที่ให้มากที่สุด
ครับ ครับ
โดยเฉพาะสหกรณ์ภาคการเกษตรเนี่ยเดี๋ยวนี้สั่งชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในสหกรณ์ใดที่เป็นภาคเกษตรเนี่ย ถ้ามีการประชุมกลุ่มของสมาชิกสหกรณ์ในในสหกรณ์นะต้องเข้าไปร่วมประชุมทุกครั้ง
อืม
ปีนี้เรากำหนดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของกลุ่มสมาชิก
ครับ
นะปีหน้าก็กำหนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะได้เข้าไปลงในพื้นที่ไปเห็นสภาพที่ที่แท้จริงของพี่น้องสมาชิกในแต่ละกลุ่มว่า
อืม
วันนี้ที่เขาเป็นสมาชิกสหกรณ์เขามีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นหรือเป็นยังไง
อืม
แล้วสิ่งที่สะท้อนจากกลุ่มสมาชิกจะสะท้อนให้กรรมการสหกรณ์ได้เห็นว่าสิ่งที่เขาดำเนินการหรือตัดสินใจอยู่เนี่ย ดำเนินการอยู่โดนใจสมาชิกไหม
อืม
สมาชิกเขาก็บอกเออถ้าเขาบอกสหกรณ์นี้ดีนะดอกเบี้ยถูก สินค้าก็ถูกบริการดีเขาก็ชื่นชมแสดงว่าอย่างเงี้ยโดนใจแต่ถ้าเขาตำหนิมาว่า ปุ๋ยแพงข้าวสารแพงการบริการไม่ดีเราก็จะได้บอก ฝ่ายจัดการหรือกรรมการว่าอันนี้ต้องปรับปรุงนะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องลงไปในพื้นที่ให้มากขึ้นผมคิดว่าเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขแล้วก็ป้องกันและเฝ้าระวังได้ดีในการที่เราเข้าไปใกล้ชิดกับเขามากขึ้นนะ
สุดท้ายนี้นะครับท่านมองแนวทางในการสร้างระบบสหกรณ์ให้เกิดความเข้มแข็งยังไงบ้างครับในระยะยาว
ผมคิดว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สหกรณ์นี้มีความเข้มแข็งก็คือตัวสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด
ครับ
นะครับเท่าเท่าที่ผ่านมาสหกรณ์ที่ได้รับโล่พระราชทาน ว่าเป็นสหกรณ์ดีเด่นเนี่ยที่เราไปดูแล้วเนี่ยก็คือการที่สมาชิกมีมีส่วนร่วมมากบางแห่งเนี่ยถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็หมายถึงว่าธุรกิจของสหกรณ์ไม่ว่าสินเชื่อการรวบรวมผลผลิตมาหรือการนำสินค้ามาจำหน่ายการฝากเงินเนี่ยพี่น้องสมาชิกใช้บริการสหกรณ์ครบวงจร
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าสมาชิกเนี่ยจะเป็นกลไกสำคัญ ในการที่จะผลักดันให้สหกรณ์นั้นก้าวหน้าไปอย่างไรเนี่ยตัวเขาจะเป็นตัวสำคัญมากแต่สมาชิกอาจจะไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นคนผลักดัน
ครับ ฮะ
คือเพียงหน้าที่ให้เขามาร่วมธุรกิจกับสหกรณ์ครบเนี่ย ถือว่าเนี่ยอันเนี้ยจากรายละเอียดที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือสมาชิกที่จะเป็นตัวหลักผมเชื่อว่าเป็นตัวจักรสำคัญกรรมการก็คือคือคนที่จะดูแลให้สหกรณ์เนี่ยดำเนินการไปได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสมาชิกทั้งกรรมการและก็ส่วนราชการเนี่ย
ครับ ครับ
ทั้งสามขาเนี่ยต้องไปพร้อมๆกันคุยเข้าใจตรงกันและเห็นเหมือนกันผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้สหกรณ์เนี่ยมีความก้าวหน้าและสามารถตอบสนองสมาชิกได้แล้วก็สนองนโยบายของรัฐบาลได้
ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับในช่วงเวลาที่คุยกับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ในช่วงนี้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของกรมส่งเสริมสหกรณ์ทั้งเรื่องของการป้องกันแก้ไขเฝ้าระวังส่งเสริมสนับสนุนนั้นอาจจะไม่เพียงพอถ้าหากว่าขาดกลไกที่สำคัญนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมสหกรณ์คณะกรรมการบริหารสหกรณ์แล้วก็สมาชิกสหกรณ์ทุกๆคนที่จำเป็นจะต้องร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันขับเคลื่อนนะครับระบบสหกรณ์ถึงจะเกิดความเข้มแข็งและก็สามารถป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างยั่งยืนวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านโอภาสกลั่นบุตรที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
เรื่องราวดีๆยังไม่จบนะครับไปตามต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ